อีก 3 ทีมที่จะตามแมนยูเข้าไปรอบ 4 ทีมสุดท้ายครับ วิเคราะห์แบบเอียงๆ ก่อนวิเคราะห์มีคำถามแฟนพันธุ์แท้หลวงพี่เด ตอนนี้ลงไป 500 กว่านัดแล้วครับ นัดแรกที่เขาลงคือนัดไหนครับ อ่ะ ไปนิวคาสเซิลเลสเตอร์ครับ Head to Head 5 นัดนิวคาสเซิลดีกว่านิด ๆ นะครับ ชนะ 3 แพ้ 2 5 นัดหลังสุดเลสเตอร์ชนะ 2 แพ้ 3 นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเพิ่งแพ้ใน FA ครับมาครับ เล่นในบ้านแบบนี้ให้นิวคาสเซิลเบียดชนะ 2-1 ครับ คู่ต่อมาฟอเรสต์กับวูฟ Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดหลังสุดวูฟดูดีกว่าเยอะครับ แถมยังเพิ่งเสมอลิเวอร์พูลมา 2-2 ครับ แต่วันนี้ฟอเรสต์จะได้ดีนแอนเดอร์สันมาเฝ้าเสาครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ 1-0 วิเคราะห์แบบเอียงๆนะครับเซาท์แฮมป์ตันแมนซิตี้ครับ แถมขุมกำลังของแมนซิตี้นี่สุดยอดเลยครับเซาท์แฮมป์ตันไม่น่าต้านได้ครับแมนซิตี้ชนะ 2-0 ทีมที่เข้ารอบต่อไปนะครับนิวคาสเซิลนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็แมนซิตี้ครับ อันกลางเขียนผิดนะครับ ไปดูแมตช์แรกของดาบิดเดเคอา ปี 2011 ครับ ฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์แมนยูปะทะแมนซิตี้ครับ ลูกนี้เปิดยาวมาสวยงามมาก หลุดมาเลย ช็อตต่อมาเรามาดูลูกเซฟของพี่เด นี่เซฟตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ นี่เลยมาดูภาพช้ากันเซฟเต็มๆของหลวงพี่เดเรา
Good stop there from David De Gea.
เตะมุมลูกนี้ครับ มงเซฟเหมือนกัน แต่มีเสียงนกหวีดขึ้นมาก่อนนะครับ แมตช์นี้นะครับแมนซิตี้นำไปก่อน 2 ประตูต่อ 0 และแมนยูก็มาจัดการทีเดียว 3 ลูกเลยครับ ชนะไปในแมตช์นี้ 3 ประตูต่อ 2 หลวงพี่เดก็คว้าถ้วยแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ลงแมตช์แรกเลย
Fantastic.